มาแล้วครับสายด่วน งวดวันที่ สิบหกทับแปด หกแปดนะครับ งวดหนึ่งทับแปด ทับหกแปดไม่ได้ลงนะครับ เข้าสองสี่นะครับ เข้า เออเก้าห้าสองไม่ใช่สองสี่ ข้างล่างเข้าห้าศูนย์ ดูไปไว้ในหรอก โอ้ย มีแต่สูตร ลืมไม่ไหน งวดที่แล้วให้ฮะห้าศูนย์บนไปออกล่างนะครับ ห้าศูนย์บนไปออกล่าง งวดนี้ติดตาม ต่อครับตามต่อ บน บนรูดแปดกับสองนะครับ สองสามสองสามสองสี่สองห้าสองหกแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกนะครับ สามตัว หลักร้อยหกตัวเดียว ข้างล่างแปดกับศูนย์นะครับแปดหนึ่งแปดเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับ อ่าอันนี้สูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งจะชนเลขล่างจะชนกันแปดศูนย์นะครับ ตัวเน้นคือศูนย์ห้าแปดห้านะครับตัวกันคือหนึ่งห้าสามห้าสี่ห้าห้า สามหกสี่หก ห้าหกนะครับ ส่วน ข้างบนนี้เลขจะไม่ตรงกันนะครับมันคนละสูตรกันนะครับมันคนละสูตรกัน คนละสูตรกันนะครับ ข้างบนนี้เลขจะไม่ตรงกันข้างบนนี้ สายด่วนรูดแปดกับสอง เลขสูตรรูดห้ากับหกนะครับได้ห้าเก้า หกเก้า แปดห้าเก้า แปดหกเก้านะครับ หกห้าเก้า หกหกเก้านะครับ เลขสูตรที่หนึ่งกับสายด่วนไม่ตรงกันนะครับไม่ตรงกันงวดที่แล้วตรงกันนะครับห้าศูนย์งวดที่แล้ว ดูดีๆนะครับดูดีๆ เลขไม่ตรงกันนะครับ ดูดีๆนะครับเลขไม่ตรงกัน ท่านใดที่ มองไม่เห็นก็หยุดภาพแล้วก็ขยายนะครับ กดหยุดภาพขยายนะครับ ท่านใดที่มองไม่เห็นนะครับกดหยุดภาพขยายนะครับ วันนี้มีสองสูตรนะครับสูตรที่หนึ่งกับสูตรสายด่วนนะครับ ชอบก็ผะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับงวดนี้ ร่ำรวยเงินทอง สวัสดีครับ